สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกอบเฟืองนะครับ2เฟืองนะครับในโปรแกรม SolidWorks นะครับในส่วนของ Assembly นะครับในส่วนของเฟือง 2 เฟืองนี้เราไม่ได้เขียนเองนะครับ เราดึงมาจาก Design Library นะครับส่วนการ mesh 2เฟืองนี้นะครับ เราก็ทำการ mesh ให้เขาขับกันลักษณะนะครับ ตามนี้เลย นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับ จะไปทำ Animation นะครับในส่วนของ Motion นะครับ ก็จะได้ นะครับในลักษณะนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เฟือง 2 เฟืองที่ขับหรือขบกัน นะครับ โอเคนะครับ ผมกลับมาที่ Assembly นะครับของเฟืองนะครับ การเริ่มต้นในการเขียนนะครับ ผมจะทำการเขียนนะครับ Center 2 Center นี้นะครับ ในส่วนของ Part ก่อน นะครับ จากนั้นเฟือง 2 เฟืองนี้นะครับ เราก็ดึงมาจากนะครับ Design Library อย่างที่บอกตะกี้นี้นะครับโอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นเขียนไปพร้อมกันนะครับ ผมมาที่ New Document นะครับ แล้วมาส่วนของ Part นะครับ เราจะไป สร้าง Center นะครับให้กับเฟืองก่อนนะครับ ในส่วนของ Center เนี่ยนะครับ ผมจะทำการสเก็ต ที่ Right Plane นะครับ เราใช้นะครับ Center Line นะครับ ใช้ Center Line นะครับในการสเก็ตนะครับ เริ่มที่จุด Origin นะครับ ความยาวนะครับ ความยาวประมาณ 30 ละกันนะครับ ผม Smart Dimension ไป นะครับ ลองกด Ctrl 7 ดู นะครับ จากนั้น เราก็ทำการออกจากการสเก็ตนะครับ โดยมาเลือกที่นะครับหัวลูกศรได้เลยนะครับ เราก็จะได้ center ของเฟือง นะครับ เฟืองตัวแรกก็คือเฟืองขับนะครับ ต่อไปผมจะทำ center นะครับ อีก center หนึ่งก็คือ center เฟืองตัวตามนะครับ เราจะทำการ เพิ่มระนาบขึ้นมาอีกระนาบหนึ่งนะครับ โดยที่มาที่ feature นะครับ แล้วมาที่ เราเลือกที่ Right Plane ก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาที่ feature นะครับ จากนั้นก็มาที่ Reference Geometry นะครับ แล้วเลือกที่ Plane นะครับ เราจะ เพิ่มระนาบ นะครับ Offset ระนาบออกมานะครับ ผมให้ตัวเลขเป็น 85 แล้วกันนะครับ ในการ offset นะครับ plane ใหม่ขึ้นมา 1 plane นะครับ จากนั้นผมคลิกโอเคนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะได้ plane ที่ 1 มานะครับ จากนั้นผมก็นะครับมา sketch ที่ plane ที่ 1 ขนาดเท่ากันนะครับ เราใช้ center line เหมือนกันนะครับ เริ่มที่จุด origin เหมือนกัน ผมใช้ center line นะครับ เริ่มที่จุด origin จากนั้น Ctrl 7 ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ center นะครับ2 center และซ้ายขวานะครับ ส่วนระนาบนะครับ เขาโชว์อยู่เราก็มาตำแหน่งลูกตาก็ได้ครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ plane นะครับ เราสเก็ตเสร็จนะครับ เราก็ exit sketch ไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ save นะครับผม save เป็น center line นะครับของผมนะครับต้องเติม 2 ลงไปนะครับ จากนั้นก็ save ได้เลย เราก็จะได้นะครับ center ของเกียร์หรือของเฟืองของเราเนี่ยนะครับ แต่เราเขียนในส่วนของ part นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ new document ใหม่นะครับ เราก็จะมานะครับในส่วนของ assembly นะครับ จากนั้นโอเคนะครับ ในส่วนนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมกากบาททิ้งไปก่อน ทีนี้นะครับในส่วนของ assembly เนี่ยนะครับเราสามารถนะครับตั้งชื่อนะครับให้มันสอดคล้องกับงานของเราก็ได้นะครับ หรือจะใช้ชื่อที่เป็น default นะครับของผมก็จะเป็นนะครับ assembly นะครับผมจะ insert component เข้ามาก็คือจะ insert นะครับ center ที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะเป็น center line นะครับ ตามด้วย 2 นะครับ ผมเลือกตัวนี้เลยนะครับ double click เขาก็จะติดเมาส์มาแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายวางได้เลยนะครับ อันนี้ในส่วนของ assembly นะครับ เรานำนะครับ center line หรือ center ของนะครับของเกียร์นะครับเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเกียร์เรานะครับ ก็เข้าไปเอาที่นะครับ Design Library นะครับโอเคนะครับ ผมมาเลือกที่ Design Library ในส่วนของ Toolbox นะครับเขาก็จะมี Standard เยอะแยะไปหมดเลยครับ ครบนะครับ ผมเลือกที่ นะครับผมเลือก Standard ที่ ANSI Metric แล้วกันนะครับ แต่จริงๆนะครับ ทดลองเลือกอะไรก็ได้นะครับ ISO ก็ได้ นะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้ผมเลือกที่ นะครับ ANSI จากนั้นนะครับด้านล่างนะครับเขาก็จะมีนะครับ ให้เลือกหลายอย่างนะครับ มี bearing นะครับ มี bolt มี nut มี O-ring นะครับ มี power นะครับ transmission ก็คือเกียร์นะครับ ผมดับเบิลคลิก นะครับในส่วนของเกียร์นะครับ ทีนี้เกียร์เขาก็จะมีชนิดของเกียร์นะครับ ผมก็จะมาเลือกตัวนี้ละกัน นะครับ วิธีการเลือกนะครับให้เอาเราคลิก เมาส์ซ้ายค้างไว้ นะครับ แล้วก็ดึงมาเลย แบบนี้นะครับ เขาก็จะ ติดเมาส์มานะครับ เราปล่อยได้เลย ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เราจะต้องกำหนดให้ ข้อมูลให้กับตัวเฟืองตัวนี้นะครับ หรือตัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ property ทั้งหมดนะครับโมดูลผมในที่นี้ผมเลือก 3 แล้วกันนะครับโมดูลเลือก 3 นะครับ จำนวนฟันเฟืองนะครับ ผมเลือกเป็น 40 นะครับ อันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ผมเลือกที่ 40 แล้วกันนะครับ 40 ฟัน นะครับ ส่วนมุมก็นะครับใช้มุมเดิมนะครับ ความหนา นะครับผมใช้ที่ 12 แล้วกันนะครับ Hub Style Hub Style เราไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ หรือถ้าเอาก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ มันก็จะมีให้เลือกจะเอาฝั่งเดียวหรือว่าเป็น2ฝั่ง Diameter นะครับ ในส่วนของ Diameter Hub Style นะครับ เพราะฉะนั้นผมลองกำหนดเป็น 30 แล้วกันนะครับ Diameter 30 นะครับ ทีนี้ในส่วนของความยาวนะครับ ผมกำหนด เป็น 40 แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนักศึกษา ทีนี้ นะครับแก้ไขตรงไหนอีกก็ น่าจะประมาณนี้ นะครับอันนี้ในส่วนของเฟือง นะครับ มันตัวใหญ่ก็เป็นเฟืองตาม นะครับเราให้ข้อมูลนะครับ ครบ ทุกอย่างแล้วเราก็คลิกเครื่องหมายถูกไป จากนั้นนะครับโปรแกรมเขาก็จะถามอีกว่าเอาเฟืองกี่ตัวนะครับ ถ้าเราเอาตัวเดียวเราก็กากบาทไปนะครับ เราก็จะได้เฟืองตัว ใหญ่ก็คือเฟืองตัวตามนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เดิมนะครับ เราก็มาที่เดิมนะครับ มาคลิกเมาส์ค้างไว้สำหรับเฟืองหรือเกียร์ตัวนี้นะครับดึงแล้วก็มาปล่อยตำแหน่งนี้นะครับทีนี้เราจะ มาทำเฟืองขับเฟืองตัวเล็ก นะครับเราก็มาแก้ไขแค่ นะครับ จำนวนฟันเฟือง นะครับเฟืองตัวเล็กของเรานะครับเอาเท่าไหร่ดีครับ ก็มีให้เลือกนะครับถ้าตามตัวอย่างผมก็จะเป็น16นะครับจะเอา14 15ก็ได้นะครับทดลองดูก็ได้นะครับในที่นี้ นะครับ ผมใช้16แล้วกัน ทีนี้ นะครับ โมดูลเฟือง2เฟืองหรือเกียร์2เกียร์ที่จะขับหรือขบกันได้นะโมดูลต้องเท่ากันนะครับโมดูลเราคงไว้ที่3นะครับ ความหนาเท่ากันนะครับความหนาของเฟืองเท่ากันนะครับ hub style เราก็ให้เท่ากันแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับเราสามารถปรับขนาดได้ นะครับ length ก็ให้เท่ากันแล้วกัน นะครับจำนวน diameter นะครับ diameter ของ shaft ก็คือ เราสามารถปรับหรือแก้ไขได้นะครับตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับถ้าเราอยากจะให้ diameter ใหญ่ก็เราก็มาปรับนะครับเลือก นะครับ ตำแหน่ง scroll bar นี้เลือกได้เลยนะครับในที่นี้คงไว้ที่8แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเรียบ กำหนดขนาดนะครับในส่วนของ property ครบหมดแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกได้เลย เห็นไหมครับเราก็จะได้เฟือง2เฟืองนะครับ เราคลิกเครื่องหมายถูกไปแล้วเขาก็จะถามอีกว่านะครับเราต้องการขนาดเดิมอีกไหมนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็กากบาทออกไปนะครับเราก็จะได้เฟืองของเรามา2เฟือง2เกียร์ ทีนี้ นะครับลองทดลองนะครับใช้คำสั่ง rotate component นะครับ rotate component หมุนนะครับ หมุน อันนี้ก็หมุนนะครับ ให้ เฟืองของเราที่เขียนเนี่ยนะครับ หมุนมาให้ขนานกับนะครับ center line ที่เราได้เขียนเอาไว้ นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง move component นะครับ move ให้ นะครับ ถ้ามัน แบบนี้มันก็จะบัง center line ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ mate นะครับ ผม mate เฟืองตัวขับก่อนแล้วกัน นะครับ เรามาเลือกที่ mate นะครับ แล้วมาเลือกที่ center line นะครับ center line แล้วก็มาเลือกที่ขอบ จริงๆ เลือกขอบนอกหรือขอบในก็ได้ ผมเลือกที่ขอบในแล้วกัน นะครับ เขาก็จะวิ่งมาเป็น center เดียวกันนะครับ เรา mate concentric นะครับ เป็น center เดียวกัน นะครับ แล้วก็คลิก เครื่องหมายถูกไป เราก็จะได้เฟืองนะครับ เฟืองของเรานะครับ เป็น center เดียวกัน เห็นไหมครับ เป็น center เดียวกันกับ นะครับ ของเฟือง เราก็จะทำการ mate เหมือนเดิมนะครับ center line ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ กับ center ของเฟืองเนี่ยนะครับ เขาต้องเป็น center เดียวกันนะครับ mate เหมือนเดิมนะครับ มาเลือกที่ mate นะครับ แล้วมาเลือกที่ center line ก่อน หรือเลือกที่ผิวก่อนก็ได้ ผมลองเลือกที่ผิวก่อนครับ อันนี้ผมเลือกที่ขอบนอกแล้วกันนะครับ ผมลองเลือกให้ดูนะครับ ขอบนอกแล้วก็มาเลือกที่ center line นะครับ จากนั้นล่อนะครับในส่วนของ นะครับท้ายของ mate นะครับ เราก็มาเลือกที่ concentric นะครับ เป็น center เดียวกันคลิกเครื่องหมายถูกไป เห็นไหมครับ เฟือง กับ center line นะครับเขาก็จะเป็น center เดียวกัน ทีนี้ ผมจะเลือกผิวหน้านะครับของ hub ตัวนี้ให้มาเสมอกับจุดนี้นะครับ จุดของ center line นะครับ เราก็ทำการ mate ครับ ผมเลือกที่ ผิวนะครับ ผิวของ hub แล้วก็มาเลือกที่จุด center line เห็นไหมครับ เขาก็จะวิ่งมานะครับ Mate ในที่นี้ mate แบบ coincident นะครับ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูกไป คลิกเครื่องหมายถูกอีกนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัว นะครับ ผมคลิกที่ ผิวของ hub เฟืองตัวใหญ่แล้วคลิกที่ Mate นะครับ แล้วก็มาเลือกที่จุดนะครับของ Center Line นะครับตำแหน่งที่เมาส์ผมอยู่นะครับ เขาก็จะมานะครับขยับมาเสมอจุดนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูกไป นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เฟือง 2 เฟืองนะครับ ทดลอง move ผมใช้คำสั่ง move component นะครับ หมุนดู ทีนี้ ลองมา set alignment นะครับ set alignment ของเฟือง ผมซูมเข้าไปนะครับ ลองใช้คำสั่ง move ดูก่อน เราลองเซตดูก่อนนะครับว่า เวลาเขา นะครับ ประกอบกันเนี่ยนะครับ เราควรให้ระยะห่าง ไม่ควรให้ระยะห่างห่างขนาดนี้ นะครับ ผมอาจจะปรับ center line นะครับ2 center line เนี่ยนะครับเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ ทีนี้วิธีการปรับเนี่ยนะครับผมก็ไปปรับนะครับในส่วนของ part ที่เราได้เขียนเมื่อสักครู่ นะครับก็จะเป็น center line ตัวไหนครับเป็น center line ตัวนี้ ผมก็จะไปปรับระยะห่าง2 center line นี้ นะครับในส่วนของ plane ที่เราได้เพิ่มเข้ามาทำการคลิกขวานะครับแล้วมาที่ Edit Feature นะครับ 80 เท่าไหร่ดีครับ เอา 83 ผมลองดูนะครับ 83ผมเอาจุด5แล้วกันครับ ผมลองดูก่อนนะครับ 83.5 ผมเซฟนะครับ จากนั้นก็ดูหลายหน้าต่างนะครับมาที่ Windows นะครับเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับผมเลือกที่นะครับ Type Vertically แล้วกันนะครับ ผมเซฟก่อนแล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างเต็ม Assembly นะครับเฟืองที่เราเขียนเมื่อสักครู่ นะครับเป็น Assembly 5 นะครับ ผมเซฟก่อนแล้วกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า เขาประชิดมาอีกนิดนึง นะครับแต่ว่าโค้งนะครับเราก็จะเห็นว่าโค้ง เขายังไม่โค้ง smooth นะครับเราก็ มาตั้งให้เขา smooth หน่อยนะครับมาตั้งที่ Image Quality นะครับผมมาที่ Tool แล้วลงมาที่ Option นะครับแล้วก็ มาที่ Document Property นะครับจากนั้นมาที่ Image Quality นะครับ ขยับ นะครับ Scroll Bar นะครับ เลื่อนมาสุดเลยนะครับก็คือเลื่อนมาที่ High เลยนะครับ จะเห็นว่าเขาก็จะ ปรับนะครับ Quality ให้เรา Smooth จริงๆเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเข้าไปปรับให้เป็น 85 ให้เขาประชิดอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับผมมาตามนี้แล้วกัน นะครับกด Ctrl 7 ไปนะครับ ทีนี้เราลองหมุนดูนะครับลองใช้ Move หมุนดูเพราะเรายังไม่ได้ Mesh นะครับมันก็หมุนเป็นอิสระของใครของมัน นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการ Mesh เฟือง2เฟืองนี้ นะครับมาเลือกที่ Mesh นะครับ มาเลือกที่ผิวขอบปลายของเฟืองนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเฟืองขับนะครับจากนั้นก็นะครับใช้ rotate หมุนมานะครับเลือก ปลายเฟืองตัวตามนะครับเฟืองตัวใหญ่ นะครับ แล้ว Mesh ของเรานะครับไม่ใช่แถบของ Standard Mesh นะครับก็คือ Mechanical Mesh Mechanical Mesh นะครับเขาก็จะมีเฟืองหรือเกียร์ นะครับเราก็เรียกเกียร์ ทีนี้ ถ้าเรา เรียกนะครับเราเรียกเกียร์ นะครับ ratio ก็คืออัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนในที่นี้ผมใส่เป็นฟันเฟืองแล้วกันนะครับเฟืองขับของเรา นะครับเมื่อสักครู่เราเลือก จำนวนฟันกี่ฟันนะครับ16ฟันนะครับ16ฟัน เฟือง ตัวตามนะครับของเรานะครับ เท่าไหร่นะครับของเราเป็น40นะครับผมจะแก้ไขขนาดเป็น40ผมแก้ไขขนาดเป็น40นะครับ เขา default ให้เป็น diameter นะครับแต่จริงๆใช้ diameter ก็ได้ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมจะลองใช้เป็น นะครับจะลองใช้เป็น จำนวนนะครับจำนวนฟันเฟือง นะครับจากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูก นะครับคลิกเครื่องหมายถูกไปเลย ทีนี้ลองนะครับลองใช้ move component นะครับหมุนเฟืองใดเฟืองหนึ่ง หมุนเฟืองใดเฟืองหนึ่งดูนะครับ เขาก็จะหมุนตาม โอเคนะครับเหมือนช่องว่าง นะครับช่องว่าง มันจะไม่เท่ากันเนาะ นะครับ เราก็สามารถที่จะ release นะครับแล้วเรามาทำการ mesh ใหม่ ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ โอเคครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ผมทำการ Mesh ใหม่นะครับ แล้วมาเลือกที่นะครับ ตะกี้ผมเลือก Mesh ก่อนแล้วถึงจะมาเลือก Mechanical Mesh นะครับ นี่ผมเลือกที่ Mechanical Mesh นะครับ คือมันทำได้หลายอย่างนะครับทำอันไหนก่อนก็ได้ แล้วก็มาเลือกที่เกียร์นะครับ จากนั้นผมเลือกผิว นะครับของเฟืองตัวเล็กนะครับ แล้วก็มาเลือกผิวของเฟืองตัวใหญ่ นะครับ ขนาด ratio นะครับ ผมใช้ นะครับจำนวนฟันเฟืองนะครับ เฟืองขับ 16 ส่วนเฟือง ตามของเรา 40 นะครับที่เครื่องหมายถูก เห็นไหมครับ ลองใช้ Move Component หมุนดู เห็นไหมครับ หมุนดู เขาก็จะหมุนตามนะครับ เขาก็จะหมุนตามนะ เห็นไหมครับ กด Ctrl 7 ไปนะครับ Ctrl 7 นะครับ แล้วลองหมุนดู ก็ใช้ Move Component นี่แหละครับ หมุนดู นะครับ ตอนที่เรา Mesh หรือตอนที่เรา set alignment เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเซตให้ดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะหมุนไม่เหมือนจริง โอเคนะครับ ในส่วนของการ Mesh นะครับ เฟือง 2 เฟืองนะครับ ใน Assembly นะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับ ในส่วนของmotion นะครับ เราจะทำ animation นะครับ เฟือง 2 เฟืองนี้ นะครับ ให้เขา หมุนขับกันตลอดเวลานะครับ มาที่ส่วนของนะครับ tab bar ของ motion ก็จะ pop up ปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะไปทำอะไรกับหน้านี้นะครับ เรามาดูนะครับ ผมมาที่มอเตอร์ นะครับ เลือกที่มอเตอร์นะครับ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ ทีนี้นะครับ component direction เนี่ยนะครับ เราก็ จะมาเลือก ตัวขับหรือตัวตามก็ได้นะครับ ผมเลือกผิวนะครับ ที่มันเป็นผิววงกลมเนี่ยนะครับ เป็นตัวขับแล้วกัน เห็นไหมครับ หัวลูกศรนะครับ ตอนนี้ถ้าเฟืองของเราหมุนก็จะหมุนมา ทางนี้นะครับ ก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือถ้าเราจะเปลี่ยน direction ก็มาคลิกตำแหน่งนี้นะครับ คลิกซ้าย1ครั้ง เปลี่ยน direction เป็นทวนเข็มนะครับ ไปอีกทิศทางหนึ่ง ผมให้หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของ speed นะครับ RPM นะครับ ก็คือรอบต่อนาทีนะครับ เราก็สามารถแก้ไขตัวเลขได้นะครับ แต่ในที่นี้ผม default เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอาคลิกเครื่องหมายถูก นะครับคลิกเครื่องหมายถูกเลยเห็นไหมครับทีนี้ ในส่วนของการ play นะครับเราอาจจะทำการเลือก นะครับ ให้เขา play รอบเดียวแล้วก็หยุดนะครับหรือ play เป็น loop นะครับ play ตลอดเลยนะครับถ้าเราไม่กด stop เขาก็จะ play ตลอดนะครับผมเลือก loop แล้วกัน นะครับ โอเคนะครับเลือกเสร็จแล้วก็ทดลอง play ดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพ animation เนาะถ้าเราจะบันทึกก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับ เราสามารถเซฟนะครับ ภาพ animation ของเราเนี่ยนะครับได้ทีนี้นะครับ ตำแหน่ง 1x 2x เนี่ยนะครับก็เราก็สามารถเพิ่ม speed ดูได้เลยนะครับผมมาที่ 2x แล้วกันนะครับแล้วลอง play ดู เห็นไหมครับเขาก็จะไวขึ้น นะครับไวขึ้นตามอัตราส่วนนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับวงเล็กเขาก็จะหมุนไวนะครับ วงใหญ่ก็จะหมุนช้าๆนะครับ ตามอัตราส่วนตามขนาดของเฟืองนะครับ โอเคนะครับลองไป ทดลองนะครับทดลองทำดูนะครับหวังว่าจะ เป็นประโยชน์ นะครับ เดี๋ยวพวกเราเนาะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของการบรรยายนะครับเฟือง2เฟืองนะครับ ขับหรือขบกัน นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับ ในส่วนของ motion ทำ animation เฟือง2เฟืองขับกันก็ขอจบนะครับ บรรยาย นะครับอย่างเท่านี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ